คนนี้คือคุณหมออุ๋มสัตวแพทย์นะฮะที่รักษาแมวของคุณ จริงหรือสับขาหลอกครับ
นุ้ยมีความรู้สึกว่าคนเราสนิทกันทำไมต้องพูดว่าเราสนิทกัน
ผมคิดว่าข้อนี้ คนบ้าจะโดนโง่ถึงขนาดโดนหลอก3 ครั้งซ้อน
พี่ผมเนี่ยโดนหลอกมาครั้งหนึ่งแล้ว ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะใช่แต่ผมขอสวนแบบ
ขอสวนความรู้สึกตัวเองจริงหรือสับขาหลอกครับ ตอบว่า
สับขาหลอกค่ะ
ชีวิตมันซับซ้อนเหลือเกิน
ซับซ้อนเกินไป
นะตกลงคุณสับขาหลอกเป็นสัตวแพทย์ไหม
ไม่ค่ะ
คนเลี้ยงแมว
ตอบเรื่องสัตวแพทย์ตอบเรื่องแมวโอ้โหคล่องดีมากเลย
ไม่ใช่หมอไม่ใช่
ชื่อ
คุณชื่ออะไร
ชื่อปูค่ะ
ชื่อปูด้วย
ทำงานอะไรคะ
เป็นตัวแทนประกันชีวิตบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ
โอ้โห นี่ไง
เลี้ยงแมวไหมคุณเลี้ยงแมวไหม
ไม่เลี้ยงค่ะเลี้ยงสุนัขปอมตัวหนึ่งค่ะ
เหรอทำไมคุณรู้เรื่องแมวเคลียร์ดีมากรู้เรื่องให้เขาเป็นขี้กาก
เชื้อเลย
เป็นขี้กากเป็นอะไรใด
ๆเป็นตุเป็นตะ
ย้ำก็ได้อะ
ไม่แล้วเขาเป็นจริงเหรอ
เป็นจริง
จริงค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยทำไมคุณรู้เรื่องแมวเยอะจังเลยอ่ะ
ก็
เขานั่งอยู่กับหมอ2 ชั่วโมงเขารู้หมดเลย
โอเคสอนสลันวันพงศกัดคุณปูนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก่ง
คนเดียวเนี่ย
คุณหมอตัวจริงเนี่ยนะพูดเก่งกว่าน้องปูสวยกว่าน้องปูอีก
เหรอ
คุณหมออุ๋มครับ
หมออุ๋มหมออุ๋ม
อันนี้สนิทจริง
คุณหมอ
อันนี้สนิทจริง
คลินิกหมออยู่ที่ไหน
ดอนเมืองค่ะ
รับเฉพาะแมวไหมหรือว่า
รับสัตว์เล็กค่ะก็คือน้องหมา
สัตว์เล็ก
ใช่ค่ะ
หมาแมว
หมาแมวเอกสัตว์เล็ก
หนูรับไหมหนู
ดูได้เบื้องต้นค่ะแล้วแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าอะไรที่มัน advance ส่งเกษตรค่ะ
อ๋อส่งเกษตร
ค่ะ
เมื่อกี้ที่เขาเล่ามานี่เรื่องจริงเลยใช่ไหม ที่คุณปูอะไรเขาเล่ามา
เชื้อราจริงไหม
คุณหมอผมถามจริงคุณหมอถ่ายทอดเลยเขาเลยคุณหมอ ฝังอะไรเขาไปลงไปเขาพูดได้เยอะมากเลย
ถือว่าน้องเขาเก่งนะคะคือแบบว่าเล่าว่าตั้งแต่ว่ามีแต่โรคแต่ละอย่างแล้วก็ให้น้องพยายามจำจริงน้องจำได้เยอะกว่านี้อีกด้วยนะแต่ว่า
ได้เยอะกว่านี้นะคุณปูจำมามากกว่านี้
ถูกต้อง
ถ้ามากกว่านี้มิจฉาชีพแล้วครับ
สอนเก่งสอนเก่ง
ผมถามนิดนึงสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงแมวเราต้องระวังดูแลเตรียมตัวยังไงถึงจะหาแมวมาเลี้ยง
อันดับแรกเลยวันแรกที่คุณเจอน้องแมวพามาหาสัตวแพทย์
โอเคได้แมวมาไปหาหมอก่อน
ต้องค่ะสมมติว่าหนึ่ง มันจะมีโรคบางโรคที่ติดกับคนหรือบางโรคที่ติดกับ น้องแมวด้วยกันเองนะคะ
ติดกับคน
ติดคนค่ะ
อะไรฮะ
อย่างเช่นเชื้อราที่น้องแนทเป็นเชื้อราเป็นสปอร์ถูกไหมคะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีบางตัวยังใช่บางตัวมันยังไม่ก่อวิการใดๆให้เราเห็นนะคะพอเจ้าของพามาถึงปุ๊บเราก็จับ
ปุ๊บ
พอเราจับแล้ว
เสร็จเอง
บางตำแหน่งคือเราอาจจะมีแผลที่แบบว่าเป็นแผลถลอกโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะมันเป็นสปอร์ถูกไหมคะแล้วช่วงเวลานั้นเราอาจจะแบบพักผ่อนไม่เพียงพอภูมิกันตกติด
ภูมิตกปั๊บเชื้อราขึ้น
ใช่ใช่แล้วมันน่ากลัวมันลามเป็นดวง
มันจะคันไหมคุณหมอ
คันมาก
จะเริ่มคันใช่ไหม
คันมากคันมากคันแบบ
โดนเลยวะเนี่ย
อย่าวิตกกังวล
เร็วไปเร็วไป
อย่าวิตกกังวลอย่าวิตกกังวล
เมื่อกี้โดนมือหมอ โอเคใครอยากเลี้ยงสัตว์นะฮะต้องคิดให้ดีก่อนนะคิดให้ดีก่อนว่าเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตถ้าเอาเขามาเลี้ยงแล้วต้องดูแลเขาจนกว่าเขาจะตายจากกันไปต้องคิดอย่างนั้นนะ
หรือเราตายก่อนก็ได้
เราตายก่อนก็ได้แล้วแต่
โอเคเป็นเกร็ดความรู้
โอเค
จากคุณหมออุ๋ม
นะสัตวแพทย์หญิงที่มาวันนาธิพายนขอบคุณครับ
เอาละไอ้บ๊วย
เขายอมจำนวนแล้ว
บ๊วยมันโดนทุกข้อเลยเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มใช่ป่ะบ๊วย
แล้วทำไมเราหักด่านตัวเอง
พี่บ๊วยเก่งนะหลอกพี่บ๊วยไม่ได้
โอเคมา ข้อนี้นะพวกเราครับถ้าหากว่าคุณทั้ง3คนทายเหมือนกันและทายถูกบ๊วยโดนเพราะคุณจะรอดโดยเฉพาะยิ่งคุณนุ้ย
คุณจะฟันขาวจนจบเลย
เห็นไหมมีโอกาสฟันขาวได้แต่ว่า
นุ้ยโดนแน่
ก่อนที่ไปประมาทใครดูฟันตัวเองก่อนด้วย
ผมเห็นสภาพน้องแนทที่มาเล่าเรื่องโน่นนี่แล้วฟันหลอทุเรศทุเรศ ขนาดซี่เดียวนะขนาดซี่เดียวยังขนาดนั้นสามจะเหลือ
นี่เป็นเรื่องที่คนทุกคนรู้นะครับว่าคุณบ๊วยเปิดร้านไก่ทอด
ใช่ครับทำธุรกิจไก่ทอดชื่อว่า
ธุรกิจไก่ทอด
แต่หลายคนผมบอกว่าหลายคนไม่จำไม่ได้แล้วว่าตอนนี้ร้านไก่ทอดพี่บ๊วยเนี่ยตกลงอันไหนแน่ที่เป็นร้านพี่บ๊วย
ก่อนเอางี้หลายปีก่อนกี่ปี
ประมาณปีนี้ปีที่5แล้วครับทำธุรกิจไก่ทอดมา5ปีแล้ว
ตอนปีที่1เนี่ย คือไก่ทอดอะไร
อีกแบรนด์หนึ่งชื่อว่าไก่ทอดเดชาตอนนี้ไม่ได้ทำกับเดชาแล้วมาเป็นธุรกิจของตัวเองก็คือไก่ทอดพี่บ๊วย
อยู่ตรงไหนครับ
เกษตรนวมินทร์ตม139
เคยไปแล้ว
นี่ลูกค้านี่นะแตงโม
ไม่ก็รสชาติดีนะฮะแต่ว่าโอ้โหเสียอย่างเดียวแบบคิวยาวมาก
ต่อคิวซื้อเหรอ
ทอดนานร้านพี่
สด
กรอบจริงๆนะฮะ
ไปว่าเขาไม่ได้นี่ คนทำมือไม่ว่างเลยนะ
โอ้ย
ลูกไก่
หยิบไก่
ปัดแมงวัน
ก่อนอื่นชิมไก่ผมก่อนไหมครับ
ก็ชิม
ผมเตรียมมาเลย
เอามาเหรอ
ผมเตรียมมาเลยครับพี่
เอามาดิมาดิ
เอามาเลยครับมาเลยครับ
ฟันดำกินได้ไหมได้ดิ
นี่ กินได้กินได้ คือ
อันนี้คือ
ไก่ทอดหอมเจียวนี่คือ original ครับ
original ไก่ทอดหอมเจียว
ครับผม
น้ำจิ้มก็คือน้ำจิ้มพริก
แจ่วใช่ครับ
น้ำจิ้มแจ่วธรรมดา
เราใช้เวลาพัฒนาทางนี้ original ใช้เวลา4 เดือนหลังจากได้ต้นสูตรมาแล้ว
ครับ
และหลังจากนั้นเราพัฒนาเป็น signature เรา
อันนี้
ไก่ทอดซอสแจ่วมีที่นี่ที่เดียวในโลก
ไก่ทอดอะไรนะ
ไก่ทอดซอสแจ่วใช่ครับ
ไม่ต้องจิ้ม
เราไม่ต้องจิ้มครับเดี๋ยวบีบมะนาวปุ๊บหั่นกินได้เลย
เหรอฮะชิมอยากชิม
อยากชิม
เป็น signature มีที่นี่ที่เดียวในโลก
หิวใช่ไหม
แล้วลอง
เดี๋ยว
เชิญ
รายการ
นั่ง
รายการให้กินมายืนนี่
นั่ง นั่ง
อยู่นี่ก่อน คนที่คุณชวนมาออกรายการเป็นใคร
เขาเป็นคนเริ่มต้นผู้มีอุปการะคุณเริ่มต้นมา
คนให้สูตรเหรอ
คนให้สูตรไงเขาบอกเป็นผู้มีอุปการะคุณ
พอเราเริ่มต้นทำพอเริ่มต้นทำปุ๊บก็ไปเจอพี่เอกชัยศรีวิชัย ซึ่งน่ารักมากพี่เอกชัยบอกบ๊วยถ้าบ๊วยจะทำนะเดี๋ยวบ๊วยมาหาพี่
ถ้าบ๊วยอยากดันบ๊วยบอกพี่
บ๊วยบอกพี่พี่มีทุกอย่าง
ใช่แล้ว
ปรึกษาพี่ได้ทุกเรื่อง
เพราะว่าพี่คนใต้ พี่คนใต้เพราะสูตรนี้เป็นสูตรทางใต้ถูกไหม
ยกเว้นเรื่องเงิน
เรื่องเงิน
เรื่องเงินก็เลยว่าน้องชายพี่ทำสูตรไก่อร่อย
อ๋อ
มาได้เลยชื่อพี่ติ้ง
ติ้งไก่ทอด
ติ้งไก่ทอดมาเลย
ติ้งครับพี่ติ้ง
พี่ติ้งครับ พี่ติ้งครับ
นี่แหละครับผู้มีอุปการะคุณของผม
พี่ติ้งแล้วตัวพี่ติ้งมีสูตรไก่ทอดนี่พี่มีร้านขายไก่ทอดหรือ
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ครับ
แล้วพี่มีสูตรยังไงอ่ะ
พี่ติ้งเขาเป็นคนชอบทำอาหารทำอาหารอร่อยทำอาหารอร่อย
แต่งตัวไม่เกี่ยวกับไก่ทอดเลยนะ
ธรรมดาพี่ติ้งเป็นมาเฟียหรือเปล่าหรือว่าไง
ไม่ได้เป็นมา
บางครั้งเป็นบางครั้งเหรอพี่ติ้งพี่เป็นคนจังหวัดอะไรนี่
มี
จังหวัดนครครับ
นครเหรอ
เฟอร์นิเจอร์เขาเยอะมากเลยอะฮะแบรนด์หนึ่งแบรนด์เนมอะฮะ
ไหนฮะ
เขาเป็นเจ้าของผับไม่มีเฟอร์นิเจอร์ได้ไงครับ
เหรอ
เขาตั้งผับอยู่แถวอ้าว ผับมั้ง ผับอยู่แถว
จริงๆแล้วพี่
สุริวงศ์
ทำอะไรครับงานอะไร
ผมเปิดผับครับ
เปิดผับที่ไหนที่ไหน
สีลมครับ
สีลมเหรอ
ซอยไหนครับ
ซอย2เหรอ
อยู่ฝั่งสุรวงศ์
ฝั่งสุรวงศ์พี่เดี๋ยวก่อนพูดถึงเรื่องสูตรไก่ทอดก่อน
มาจากไหน
อันนี้พี่ไปได้มาจากไหนอะไรยังไงพี่ติ้ง
ผมเป็นคนชอบทำกับข้าวแล้วก็คิดเอง
อันนี้คือคิดเองเลย
คิดเอง
ความพิเศษของสูตรไก่ทอดของพี่มันอยู่ตรงไหน
ความลับของผมดีกว่าไหม
ความลับนะไม่บอกนะไม่บอกนะไม่บอกนะ
แล้วถ้าบอกหมดทุกเรื่องแล้วผมจะมีความลับหรอ
นี่
กี่ปีแล้วที่บ๊วยได้สูตรจากพี่ติ้ง
ประมาณเกือบปีนะพี่ติ้งนะเกือบปี
ครับ
เกือบปี
แล้วคุณเชิญพี่ติ้งมาเปิดร้านมากินให้ดูว่า
พี่เคยไปกินร้านเขาไหม
ที่แบบว่า
ไม่เคย
ไก่ทอด
ไม่เคยเฮ้ยไม่เคยเลยพี่ก็บอกไม่เคยเว้ยไม่ไปเลยเหรอทำไมไม่ไปนะ
ชวนไม่เชิญล่ะ
เชิญแล้วบอกตลอดใช่ไหมบอกพี่ติ้งมากินใช่ไหม
แล้วพี่ไม่ไปกินอ่ะ
ไม่ว่า
เฮ้ยไม่รู้นะใครจะถามก็ถามไม่ถามนะ
เขาไม่โดนคิดนาน
พี่ติ้งเนี่ยปกติกลางวันเนี่ยเขานอน
กี่กลางคืนนี่ยังเบอร์อยู่
นี่เขาปกติเขาอยู่คุมผับนอนกี่โมงปกติ
นอนตีห้า
ตีห้า
แล้วตื่น
นี่ไง
นี่มาให้
เวลานอนเขา
นี่มาให้เลยอ่ะ
นี่เขายอมมาให้
ขอบคุณพี่ติ้งมากครับ
นี่ไง
พี่ทำผับมากี่ปีแล้ว
นานแล้ว
21
21 ปีแล้ว
ไปถึงสีลมนี่ต้องถามพี่ติ้งเลยนะ
ผับพี่มีไก่ทอดของพี่ไหมไก่
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่เอาเลย เฮ้ยไก่พี่มี
ไม่มี
มีใครอยากทำอะไรไหม
มีใครอยากทำเชิญ
นั่นนะ
เชิญ
หนูอยากรู้ว่าแบบพี่สนิทกันถึงขั้นไหนอะคะ
ขั้นไหน
ไม่รู้จักพี่ติ้งเป็นการส่วนตัวรู้จักกับพี่เอกชัยวันนั้นเจอที่โรงพยาบาลตอนไปเยี่ยมพี่เอกชัยพี่เอกชัยไม่สบายพอไปเยี่ยมปุ๊บ
เจอพี่
เอกชัยก็บอกนี่ไงนี่น้องชายพี่เดี๋ยวหลังนัดกันแล้วก็ไปบ้านพี่เลยแล้วก็ไปทำสูตรเลย
คือสรุปแล้วพี่ก็ไม่ได้สนิทอะไรใดๆเท่าไหร่เลยว่างั้นเถอะ
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้คุยกัน
ได้เจอได้คุยไหม
ไม่ได้คุย
ไม่มีธุระก็ไม่คุย
ใช่ก็คุยบ้าง
แล้วก็จบกันไป
จบกันไป
ว่าไงน้องแตงโม
ผมอยากถามว่าพี่ติ้งครับตอนนั้นพี่เอกชัยป่วยเป็นอะไรครับ
นี่ เป็นอะไรวะ
เป็น
เกี่ยวปวด
ท้องปวดท้องปวดท้อง
ทำงานหนัก
ท้องไม่ค่อยคือไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเงี้ย
นุ้ย คุณจะไม่ถามอะไรใด
ๆนุ้ยว่าถึงขั้นนี้นุ้ยไม่ต้องถามอะไรแล้ว
โอเค
โอเค สามท่านครับ สุภาพบุรุษผู้นี้คือพี่ติ้ง ผู้ให้สูตรไก่แก่พี่บ๊วย จริงหรือสับขาหลอก ตอบ
ยก แหกด่านอีกแล้ว โอ้ย สรุปนะพี่โด บ๊วยรอดบ๊วยรอดแน่นอนแตงโม คุณแหกด่านคนอื่นอีกแล้วเพราะอะไรเนี่ยเพราะอะไร
เห็นปรึกษากันเห็นมันปรึกษากันเป็นอย่างดีเลยนะ
ทำไมคุณยกจริงแล้วคนอื่นสับขาหลอกเพราะอะไร
จริงๆอะตกลงว่าอยากจะออกอันนี้
แล้ว
ผมคิดว่าตอบอันเนี้ยแต่ผมต้องสวน
ต้องสวน
ผมเชื่อว่า คือถ้าพี่ไม่ขายทำสูตรไก่อะพี่ก็ต้องเป็นแดนเซอร์ <laughs> สองอย่าง
นี่สวนมาจริงคนเดียวนะเขาไม่เชื่อกันสักคน
คือแบบ โดนไปสองแล้วนะอีกซี่คงไม่เป็นไรอะ
นุ้ยคุณไม่เคยโดนเลย
คุณไม่เชื่อ
วันนี้แต่คุณยังสับขาหลอกอยู่
คนนี้วิเคราะห์เรื่องใหญ่พี่คนนี้มันยังไม่ผิดเลย
สำหรับพี่ต้อยเนี่ยนะฮะ
ติ้ง
ไม่ใช่เจ้าของผับ
ไม่ใช่ติ้งเขายืนยันไม่ใช่ติ้ง
ไม่ใช่ติ้ง
ที่เล่ามาผิดหมด
เขานางโชว์ฮะ
แม่
เขาจิกวิกแต่งหน้า
ไม่ใช่เจ้าของผับไม่ใช่เจ้าของสูตรไก่
มาทำเป็นนักเลงอย่าตบนะ
น้องแนทนะครับ
แนทคิดว่าพี่เขาตอบคำถามนึกนานมากเลยค่ะ
นึกนานไป
พี่นอนน้อย
ก็เขาไม่ได้นอน
แต่เฟอร์นิเจอร์เขาอะ
ทำไมอะ
มันแพรวๆจริงๆ
ก็เจ้าของผับไง
ไม่เชื่อ
เหมือนหลอกกัน
โอเคมีไม่เชื่อสองคนคิดว่าสับขาหลอกนะฮะมีคนเดียวที่เชื่อก็คือแตงโมมีคนเดียวที่จะตอบมาได้คุณบ๊วย คนนี้คือเฮียติ้ง
จริงแน่เลยอะ
เจ้าของสูตรไก่ทอดจริงหรือสับขาหลอกครับ
จริงแล้วล่ะ
ทำไมอะ
ดูไว้ดีๆดูไว้ดีๆตอบ
จริง จริงครับ
หลอกให้นุ้ยได้ หลอกให้นุ้ยได้
ผมนึกว่าคุณจะเป็นคนแรกแล้วในรายการที่รอดตัวเป็นแก๊งฟันขาวทำไมคุณถึงมองว่าพี่เขาไม่ใช่
มันชัดไป มันชัดในความเป็นพี่
มันนี่ใครมันนี่ใครเดี๋ยว
เลิกเถียงได้แล้ว
อ่ะขอโทษก็ได้ฮะ
ทำการบ้านเยอะไป
ทำกันบ้านเยอะไปทำกันบ้านเยอะไปพี่เขามึนอยู่ โอเคพี่ติ้งสรุปแล้วคือสูตรไก่ทอดของไก่ทอดพี่บ๊วยพี่เป็นคนคิดเลยนะฮะแล้ววันนี้ก็น้องก็อยากจะขอบคุณด้วยถูกไหม
ขอบคุณมาก
แต่ว่าพี่ไม่ไปชิมที่ร้านเลยเหรอ
ไม่ว่าง
ที่ผมทำ ผมทำกินเองที่บ้านก็ได้
เนี่ยพี่จะไปที่ร้านก็ของ โอเควันนี้นะนี่ตัวจริงนะฮะเจ้าของสูตรไก่ทอดพี่บ๊วยนะฮะก็คือพี่ติ้งนะครับสีลมซอยอะไรพี่
ผมอยู่สุรวงศ์ครับ
สุรวงศ์ทางด้านนั้น
ชื่อร้าน X Boy
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะคุณวีรศักดิ์เพชรแก้วครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่นะ ดูแลพี่ดี
ชุดพบเพิ่มเต็ม
ก็แต่ง
เอาแล้ว
เยอะแยะ
โอ้โหล้างแค้นได้น้องแนทเชิญค่ะโถนางสงสารหนู
พี่บอกแล้วทำไมไม่เชื่อพี่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเชื่อนั้นสบาย
โอ้ยดูฟันตัวเองก่อนไหม
เมื่อกี้คิดแล้วคิดอีก
ขอสวยๆนะคะ
โอ้โหดำไม่สวยแล้วค่ะลูก
โอเคมา
ทุกคนอยากดูนุ้ยมากเลยจริงๆยังไม่ครบพี่ยังไม่ครบ
โอเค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  อ้าวหนึ่งสองสาม
แชร์
เรียบร้อยเรียบร้อย แต่คุณนุ้ยวันนี้ผมนึกว่าคุณจะไม่
นุ้ยก็ดูว่านุ้ยรอดแล้ว
นึกว่ารอดแล้ว
จะได้เป็นสถิติของรายการเลยนะว่าไม่โดนอยู่คนเดียว
ใช่
ผมก็เกือบเป็นสถิติของรายการเหมือนกัน
ว่าโดนทุกครั้ง
โดนทุกครั้งเลย
สนุกสนานกันไปนะครับกับเรื่องราวของผู้คนที่เราชื่นชอบก็ติดตามผลงานต่อไปทั้งพี่บ๊วย น้องแนทน้องนุ้ยน้องแตงโม
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
พบกันใหม่ครับสนุกสนานเหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ